สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 11 เดือน 9 พ.ศ. 2565 ค่ะ มื้อนี้ก็สิมาไหว้หลวงพ่อเกษม แล้วก็จุดธูปเสี่ยงทายขอเลขต่องวดเนาะจ้ะ งวดที่แล้วจุดได้ 893 เข้าสองตัวล่าง 83 ค่ะ ตรงๆ ผู้เพิ่นถูกก็มี แต่ว่าผู้ขอนี่บ่ถูก <laughs> จากภาพซ้ายมือข้างบนนะคะ 893 งวดที่แล้วที่จุดได้นะคะ แต่ว่า 9339 ก็ยังมักอยู่นะคะ งวดนี้ก็ยังซื้อตามมาอยู่จ้า บ่แน่บางทีอาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้ 893 จ้า บัดนี้ก็มาเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันจ้ะ ตัวแรกงวดนี้ออกเลข 4 นะคะ 4 หยังล่ะ คันแม่นหวานนี่มัก 4774 455 425 374 เว้าพื้น 374 นี่มักขนาด ซื้อตามมาทุกงวดก็บ่ออกจักเทื่อ ก็ยังว่าจักเป็นงวดใดสิออกให้ มันเป็นเลขลงท้ายหมายเลขโฉนดที่ดินนั่นนะจ๊ะ ก็เลยมักหลาย ตอนนี้เพิ่นไปพักผ่อนอยู่ในธนาคาร อยู่บ้านมันร้อนก็เลยไปอยู่แอร์เย็นๆ พะนะ ซื้อตามไว้เผื่อว่าเพิ่นอยากออกมา ตอนนี้บริเวณวัดก็มีฝนรินหน่อยๆ เนาะจ้ะ แต่ก็เริ่มมีคนมาทำบุญมากราบหลวงพ่ออยู่เนาะจ้ะ คิดว่าน่าสิตกเบิดมื้อพุ้นละฝนมื้อนี้ เอามากลับมาเบิ่งเลขตัวที่สองของเฮา เลขตัวที่สอง เลขที่ออก 42 มักบ่พี่น้อง 42 42 หรือแปลอีกอย่างหนึ่งก็เป็น 44 ก็เป็นได้นะจ๊ะ ว่างหั้นเฮาแต่เว้าไปว่ามัก 425 เนาะจ๊ะ หรือว่าเลขตัวต่อไปสิเป็นเลข 5 บ่ เดี๋ยวช่วงที่ถ่าตัวที่สามออกนะคะ เฮาก็มาเบิ่งแผงหวยรอไปซะก่อนเนาะจ๊ะ เลข 42 มันมีบ่นอ หวานเห็นแต่ 47 22 44 พี่น้อง <laughs> 84 484 844 744 314 นี่รหัสพนักงานหวานเอง ตั้งแต่พัดได้รหัสมาบ่ทันออกจักเทื่อ ค่ะ ระหว่างถ่าเลขตัวที่สามออก เดี๋ยวขึ้นไปกราบหลวงพ่อเทิงศาลากันจ้ะ มางวดก่อนบ่ได้ขึ้นไป แต่ว่ามางวดนี้เพิ่นเปิดแล้วก็เลยสิขึ้นไปจ้ะ ก็สิบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งนะคะเทิงศาลานี่ เพราะว่าก็มีหลายคนเพิ่นขึ้นไปกราบนำ เดี๋ยวสิโอนอัวกันเนาะจ้ะ ถอดรองเท้าข้างล่างนะคะ ก่อนขึ้นไปจ้ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพายุเข้าเนาะค่ะ ถึงสิเป็นวันอาทิตย์ แต่ว่าคนก็บ่ค่อยหลายเนาะค่ะ จ้ะ เฮาก็มาเบิ่งเลขตัวที่สามกันค่ะ ตัวที่สามเลขที่ออก 429 429 หรือ 426 นะคะ ถ้าเป็นเลขสองตัวก็สิมี 42 49 29 46 แล้วก็ 26 ค่ะ 4664 นี่ก็ตรงกับเลขหลวงพ่อนะจ๊ะ บวช 64 พรรษา แต่ว่าเลข 429 นี่มันก็คุ้นๆ นะ เหมือนสิตรงกับเลขอิหยังสักอย่าง อ๋อ ตรงกับเลขหัวรถจักรรถไฟไอน้ำเนาะค่ะ เลข พ.ศ. สร้าง หัวรถจักรรถไฟไอน้ำมิกาโด หรือจะออกเสียงว่ามิกาโดก็ได้จ้ะ 943 แต่ พ.ศ. สร้างเพิ่น พ.ศ. 2493 ตาม พ.ศ. สร้างก็เอามาจับคู่สามตัวบ่ซ้ำกันได้สี่คู่เนาะจ้ะ 249 243 293 แล้วก็ 493 ส่วนหมายเลขหัวรถจักรน่ะ 943 แต่เลขธูปเฮาน่ะ 429 ก็พอดีตรงกับเลข พ.ศ. สามตัวหน้าเนาะจ้ะ 429 เท่าที่สังเกตเบิ่งเนาะจ้ะ เลขมันก็ใกล้เคียงกัน แล้วก็เป็นเลขกลุ่มเดียวกัน อันนี้บ่แม่นว่าชักชวนส่งเสริมให้บ้าเลขนำกันนะคะ แต่ว่าหวานน่ะมัก เพราะว่าเลขออกมาใกล้เคียงกันจั่งซี้ ซื้อติดมือไว้ก็ดีนะคะ ถ้ามันออกมาจั่งสิบ่ได้เสียใจย้อนหลังเนาะจ้ะ มาจ้ะ บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งหวยกัน
หนูจุดได้ 429
มี 249 ค่ะ ไม่มี 429
49 โอเค หนูเอา 249 ค่ะ
429 บ่มี มีแต่ 249 439 ก็มีจ้ะ เลขคุณทวด หัวรถจักรไอน้ำมิกาโด 80 บาทค่ะ ทอน 20 บาทบ่ลอกตา จ้า ได้เลขได้หวยแล้วก็สิเมือค่ะ บัดนี้ฝนสิตก คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย ขอให้โชคดีจ้า